โครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ย อาจจะน้อมนำ เกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์นะครับ คำว่าโคกหนองนาโมเดลนี่ก็คือการพัฒนาพื้นที่ นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับประยุกต์จากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะทำให้การพัฒนาเหล่านี้ ตอบโจทย์ในระดับชุมชนและก็ระดับครัวเรือน คำว่าประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยกรมการพระชนเนี่ยเน้นไปที่ การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเนี่ยให้มีสามรูปแบบด้วยกัน โคกเนี่ยก็คือเป็นดินที่ขุดขึ้นมาพร้อมที่จะปลูกพืชผัก นะครับหรือไม้ยืนต้นนะครับ ส่วนหนองเนี่ยก็คือเราต้องใช้น้ำจากหนองนะครับเพื่อที่จะมาดูแลพืช บนโคกนะครับส่วนนาเนี่ยก็เป็นที่ ผลิตข้าวหลังจากเราขุดโคกหนองนาเรียบร้อยแล้วเราจะต้องมาพัฒนาในเรื่องการ ปลูกไม้ห้าระดับนะครับ ระดับแรกก็เป็นไม้สูงไม้สูงก็อย่างเช่น พวกไม้ยืนต้นนะครับไม้ยางไม้สัก ไม้ประดู่หรือว่าไม้ประจำถิ่นไม้แดง ส่วนไม้กลางเนี่ยก็เป็นไม้กินผลเช่น ต้นมะม่วงขนุนนะครับพวกนี้ ไม้เตี้ยก็อาจจะเป็น พริกมะเขือนะครับ ส่วนไม้เลี่ยดินก็อาจจะเป็นแตงกวานะครับฟักทองฟักเขียว นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ ไม้หัวใต้ดินนะครับ ก็ประเภท ข่า ตะไคร้ หรือมันต่างๆพวกนี้นะครับก็ทำให้โครงการดังกล่าวมีความอุดมสมบูรณ์ โดยครัวเรือนเป็นผู้ขับเคลื่อน ส่งผลให้ ฟื้นฟู ระบบนิเวศ ให้กลับไปสู่ ความอุดมสมบูรณ์ อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องป่าก็ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคำว่าสามอย่างก็คือทำให้มีป่า ต้นไม้ที่เป็น ใช้ผลนั่นก็คือกินผลนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นไม้ ใช้สอย ไม้ฟืนนะครับ หรือไม้สร้างบ้าน ก็คือเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วก็สุดท้ายก็คือ ทำให้เกิดความชุ่มชื้นเกิดความร่มเย็น ทำให้ครัวเรือนนะครับ มีความพอกินพอใช้พออยู่แล้วก็พอร่มเย็นเนื่องจากว่าอยู่กับ ธรรมชาติที่เราสรรสร้างขึ้นเองตามโครงการนะครับ
สวัสดีครับ ผม นาย ธนพงษ์เขาทองนะครับ เป็น กำนันตำบลทุ่งมนนะครับ แล้วก็ เป็นเกษตรกรนะครับที่ได้ ลองมาเข้าร่วมโครงการนะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในการ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ ในพื้นฐานของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือตอนแรกนะครับ ลองเฮ็ดเกษตรเป็นเกษตรเชิงเดียวนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกทั้งมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ทั้งเฮ็ดนานะครับแล้วก็ เฮ็ดเป็น สวนบักนาวนะครับ ก็ลองผิดลองถูกนะครับมา หลายรอบนะครับ หลายเทื่อนะครับ บัดที่นี่นะครับก็เลยได้ ศึกษานะครับได้ มีการแนะนำนะครับ ได้มีทางเจ้าหน้าที่นะครับของทางพัฒนาชุมชนนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรได้ มาแนะนำนะครับ ให้เข้าร่วมโครงการนะครับในการเฮ็ดเกษตร ผสมผสานนะครับแล้วก็ แนะนำนะครับให้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับเลยตัดสินใจนะครับ เข้า ร่วมโครงการนะครับปีที่ผ่านมานะครับ เพิ่งจะได้ขุดนะครับขุดได้ประมาณยังบ่ถึงปีนะครับโคกหนองนาโมเดลอีกสามไร่นะครับเฮ็ดมาปี กว่าๆนะครับในการที่เฮ็ดนะครับผมกับ ออกแบบพื้นที่นะครับพื้นที่ของเฮานะครับว่า สภาพพื้นที่ ของเฮามันเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็ เฮาอยากให้พื้นที่ของเฮา ออกมาในรูปแบบใดนะครับเฮาก็ศึกษานะครับศึกษาไป เบิ่งซะก่อนนะครับเบิ่งผู้เพิ่นเฮ็ด ได้ประสบผลสำเร็จนะครับในรูปแบบที่การออกแบบพื้นที่เฮานี่ล่ะ สภาพพื้นที่เฮาเป็นแบบใดอันดับแรกนะครับเฮาจะปลูกอันใดก่อนนะครับเฮาก็ต้อง วางแผนนะครับว่า เขาจะเอาพืชตัวใดลงหม่องใดนะครับเขาจะได้พื้นที่ที่สวยนะครับพื้นที่ที่ที่งามนะครับโดยที่นำหลักกสิกรรมธรรมชาตินะครับมาซอยก็คือปลูกพืชหาระดับนะครับ ก็มี สูงกลางเตี้ย เลียดินกินหัวนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับตอนนี้ก็ ก็กำลังพัฒนานะครับปลาที่เลี้ยงก็กำลังใหญ่นะครับต้นไม้ ก็กำลังงามนะครับการที่ ที่เขาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ ก็คือน้ำนะครับ ครับเพราะว่าน้ำนี่ เป็นสำคัญที่สุดนะครับในหัวใจหลักนะครับในการ ทำเกษตรนะครับสองแล้วก็เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ของเฮานะครับว่ามัน มันเหมาะ จะปลูกพืช แบบใดนะครับก็ต้องเบิ่งน้ำนะครับที่มันอาจจะแฉะหรือว่ามันลุ่มจนเกินไปนะครับหรือว่ามันโน้นจนเกินไปนะครับแต่สำหรับพื้นที่ ของผมนะครับมันเป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างที่เป็นเป็นโคกที่โน้นนะครับเป็นที่สูงในจักน้อยนะครับ เลยเหมาะสำหรับที่ผมจะปลูกไม้ระดับสูงนะครับหลายนะครับแต่ว่ากับผสมสารก็อยู่ในหันละนะครับอันดับแรกนะครับ ในการปลูกนะครับผมก็ คือตามเจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำนะครับก็คือเอา กล้วยนะครับเป็นเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ให้มันมีห่มมีเงานะครับจังคอย ปลูกพืชชนิดอื่นแซมก็ไปนำนะครับ พร้อมทั้งกับการห่มดินนะครับ ก็คือใส่ เฟียงแห้งนะครับแล้วก็ใส่ เศษหญ้าเศษใบไม้นะครับต่างๆก็เอามาปูเพื่อที่จะ บ่ให้หน้าดินเฮามันแห้งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเฮาก็บ่ได้รดน้ำดูนะครับหน้าแล้ง มันก็สิเก็บ รักษาความชุ่มชื้นนะครับให้แก่ต้นไม้เฮาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอุปสรรค ก็คือดินนะครับดินของเฮานะครับ ส่วนมากถ้าเป็นดินก้นบ่อนะครับ ดินชั้นล่างนี่นะครับมัน มันจะบ่ค่อยมีธาตุอาหารนะครับลำบากนะครับ เพราะว่าว่าเฮาสิปรุงดินได้นะครับกว่ามันสิงามโดยการใส่ ฝุ่น ปุ๋ยคอกนะครับ ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละนะครับฝุ่นขี้ไก่นะครับ เอามา เทมาลาดมามาหดนะครับต้นไม้เอามาใส่ดูๆนะครับ มันก็สิคอยฟื้นตัวของมันเองเฮาคอยเฮ็ดไปนะครับในการเฮ็ดเกษตรนะครับบ่ว่าสิปุ๊บปั๊บ ได้ทันใจนะครับมันเป็นไปบ่ได้นะครับเพราะว่า ต้องใช้ระยะเวลานะครับกว่าต้นไม้เฮาสิ สิใหญ่นะครับกว่าดินเฮาสิสมบูรณ์นะครับมันก็ ใช้เวลา โดนเติบนะครับครับอีกอีกเรื่องนึงนะครับในการที่เฮ็ดงานให้ ให้สำเร็จนะครับ อันดับแรกนะครับ เฮาก็ต้องมีใจฮักนะครับใจ มักใน ในการทำเกษตรเฮามีใจมักนะครับเฮาก็จะคอยปรับปรุงอยู่ในพื้นที่เฮานั่นล่ะนะครับเพราะว่าการการเฮ็ดเกษตรนี่นะครับมันจะบ่มีมื้อสิ้นสุดนะครับมันมันจะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ เฮาก็สิมีหลายอย่างนะครับ มากินนะครับทั้งได้ขายนะครับ เฮาก็ปลูกทุกอย่างนะครับที่เฮากินนะครับก็มีกล้วย นะครับบักพริกบักเขือ พืชสวนครัวเฮานี่แหละนะครับบักแตงบักโมนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ คิดออกอันใดอยากกินอันใดนะครับก็คือปลูกกันนั่นนะครับ ซ้ำสิกินในพื้นที่ สามไร่นี่บ่ครับ บ่อึดนะครับกินบ่เบิดนะครับมันต้องได้ขายอยู่แล้วนะครับเป็น เอ่อเฮ็ดให้เฮามีรายได้ตลอดนะครับเก็บอย่างละนิดละหน่อยนะครับไปตลาดนะครับ บ่จำเป็นต้องไปตลาดใหญ่ดอกครับไปตลาดบ้านเฮานี่ก็ก็บ่พอกันอยู่สำหรับที่ที่เฮาจะไปขายนะครับก็ได้มื้อละ ร้อย สองร้อยนะครับ สองร้อย สามร้อยนะครับถ้าเครือกล้วยหลายก็มื้อละสี่ห้าร้อยนะครับ มันก็บอกบ่ถูกนะครับว่า แต่ละเดือนนี่ถ้าเฉลี่ยนะก็ได้หลายบาทอยู่นะครับ ก็เป็น ลางเดือนก็หมื่นกว่าบาทลางเทื่อลางเดือนก็ เจ็ดแปดพัน นะครับมันก็แล้วตั้งแต่ ช่วงที่พืชเฮา เฮาใหญ่นะครับลางเทื่อก็มีบักบวบมีถั่วฝักยาวนะครับมีบักอือนะครับมันก็แล้วแต่ช่วงที่เฮา เฮาจะปลูกครับเพราะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยมันจะขึ้นคนละยามนะครับคืออย่างเช่นดอกกระเจียวของสินะครับเพิ่นก็จะขึ้นตั้งแต่ช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็สิมีรายได้เข้ามา หมุนเวียนกันอยู่ ในครอบครัวเฮานะครับ ตรงนี้คือ เปรียบเทียบ ให้ให้ฟังนะครับเฮาได้กินแล้วเฮาก็ยังได้ขายนะครับ ปูปลาหน้าน้ำนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยง กบนะครับ นี่มันก็สิมีรายได้ตัวนี้ เข้ามาเพิ่มอีกนะครับในการขายปลานะครับเฮาก็ได้กินได้อยากนะครับครับสำหรับ พี่น้องนะครับคิด ที่อยากจะ ทำเกษตรผสมผสานหรือว่าเข้าร่วมโครงการของโคกหนองนาโมเดลนะครับสำหรับผมผมว่าบ่ผิดหวังนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้อง ขยันนะครับแล้วก็ มักในการทำเกษตรนะครับ มักการเกษตรแล้วก็ มีของกินของอยาก แนวอยากแนวกินนะครับพืชผักสวนครัวเฮานี่ล่ะนะครับเพราะว่า สิ่งหมู่นี้เฮาจังได้เฮาก็ขาดบ่ได้นะครับเพราะว่าเฮาต้องกินต้องอยู่นะครับ เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับบ่ บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องเร่งรีบนะครับค่อยไต่ขึ้นไปค่อยก้าวไปนะครับก้าวไปทีละก้าวนะครับ มันก็จะประสบผลสำเร็จ จากมือหนึ่งนะครับแต่สำหรับผมนะครับพื้นที่ของผมผมเฮ็ดแล้วนะครับในพื้นที่สามไร่นะครับ แล้วก็มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้นไม้เขาก็เริ่มใหญ่นะครับ เริ่ม เริ่มจะเห็นผลนะครับปูปลาที่เขาเลี้ยงมันก็เริ่มใหญ่นะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ ให้ ตัดสินใจนะครับเข้าร่วมโครงการนะครับ ตำบลภูมนนี่นะครับยังบ่ทันมีผู้ใดเฮ็ดนะครับเป็นหม่องแรกนะครับที่ ที่ทดลองนะครับที่ทดลองเฮ็ด เกษตร ผสมผสานนะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็หลายๆคนที่ที่เพิ่นเห็นนะครับเพิ่นก็แปลกใจนะครับเอ๊ะ เฮ็ดแรกๆคือเป็นเดินเอิดเติดอยู่ ผ่านไปบ่ถึง สามสี่ เดือนนะครับต้นกล้วยต้นหยังใหญ่เต็มพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มสนใจหลายนะครับในการเฮ็ดเกษตรแบบนี้นะครับเพิ่นก็เที่ยวมาเบิ่งเรื่อยนะครับก็มาถามว่าเฮ็ดจังไดนะครับผมก็แนะนำให้ความรู้เพิ่นนะครับตามที่ได้ไปอบรมมานะครับหรือว่าตามที่ทางเจ้าหน้าที่ ของ พัฒนาชุมชนอำเภอนะครับเพิ่นได้แนะนำนะครับผมก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามัน คิดว่าคือสิบ่มี บ่มีมือสิ้นสุดนะครับในการเรียนรู้ในการทำเกษตรนะครับเพราะเฮาฮู้หม่องนี้หม่องเฮาบ่ฮู้เฮาก็คอยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับ พัฒนาชุมชนนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับที่เพิ่นได้ คอยมาแนะนำ นะครับชี้แนะ หรือว่าแนะนำเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับแล้วก็พร้อมทั้งทีมงานน้องๆนะครับที่ ที่เพิ่นคอยมาเบิ่งมาแยงนะครับมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาบอกคอยแนะนำนู่นนั่นนี่นะครับเพื่อ ให้เฮาปฏิบัติเฮาได้ฮู้นะครับว่าสิ่งใดที่เฮาขาดสิ่งใดที่เฮาบ่พอนะครับ เพิ่นก็คอยมาแนะนำอยู่ตลอดนะครับฉะนั้นแล้วก็สุดท้ายก็คงจะบ่มีหยังหลายนะครับ ขอบพระคุณครับ